สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้หมอแพรพรายขอเชิญทุกคนมาตรวจดวงรายวันประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับใครที่กำลังรอคำแนะนำจากจักรวาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน หรือความสัมพันธ์วันนี้หมอแพรพรายได้จัดเตรียมคำทำนายสำหรับแต่ละวันเกิดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะให้ทุกท่านได้ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ คุณจะรู้สึกถึงแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิตการเงินมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษหรือโชคลาภแบบไม่คาดคิดควรระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยความสัมพันธ์กับคนรอบตัวจะสดใสมีโอกาสได้พบปะเพื่อนเก่าหรือคนรักเก่ากลับมาพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีเขียวจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและเสริมเสน่ห์ให้กับคุณพลังงานประจำวันคือการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆอย่าปิดกั้นโอกาสที่เข้ามา สำหรับคนเกิดวันจันทร์วันนี้คุณจะต้องจัดการกับปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาการเงินยังคงทรงตัวไม่มีรายจ่ายใหญ่แต่ควรวางแผนระยะยาวความสัมพันธ์อาจมีความขัดแย้งเล็กน้อยกับคนใกล้ตัวควรใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีขาวเพื่อเสริมความสงบและความบริสุทธิ์ใจพลังงานประจำวันคือการอดทนและมีสติในทุกสถานการณ์ คนเกิดวันอังคารวันนี้จะมีข่าวดีเกี่ยวกับการงานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆที่รออยู่การเงินมีโอกาสได้รับโบนัสหรือของขวัญจากผู้ใหญ่ความสัมพันธ์กับคนรักจะมีความเข้าใจมากขึ้นหรือมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีแดงเพื่อเสริมพลังและความกล้าหาญพลังงานประจำวันคือการลงมือทำอย่างจริงจังอย่าผลัดวันประกันพรุ่ง คนเกิดวันพุธวันนี้คุณจะได้พบกับโอกาสใหม่ๆในเรื่องงานหรือได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจการเงินมีเกณฑ์ได้รับเงินจากการค้าขายหรือธุรกิจส่วนตัวความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานจะดีขึ้นอาจได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบตัวพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีฟ้าเพื่อเสริมความคิดสร้างสรรค์พลังงานประจำวันคือการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น คนเกิดวันพฤหัสวันนี้จะมีความสำเร็จในเรื่องที่ตั้งใจการเงินมีความมั่นคงมากขึ้นอาจได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนความสัมพันธ์กับครอบครัวจะอบอุ่นมีโอกาสได้พูดคุยเรื่องสำคัญพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีทองเพื่อเสริมโชคลาภและความมั่งคั่งพลังงานประจำวันคือการแบ่งปันและให้คำปรึกษากับผู้อื่น คนเกิดวันศุกร์วันนี้คุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถการเงินมีเกณฑ์ได้รับรายได้เสริมหรือเงินจากงานอดิเรกความสัมพันธ์กับคนรักจะโรแมนติกขึ้นหรือมีโอกาสได้เดินทางร่วมกันพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีชมพูเพื่อเสริมเสน่ห์และความรักพลังงานประจำวันคือการมองโลกในแง่บวกและสร้างรอยยิ้มให้ตัวเอง คนเกิดวันเสาร์วันนี้อาจมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจสำคัญการเงินต้องระวังการใช้จ่ายเกินตัวควรตรวจสอบเอกสารหรือสัญญาก่อนตัดสินใจความสัมพันธ์กับเพื่อนหรือครอบครัวจะมีความเข้าใจมากขึ้นพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีม่วงเพื่อเสริมพลังจิตและความนิ่งสงบพลังงานประจำวันคือการตั้งใจและไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค คติสอนใจจากจักรวาลวันนี้ เมื่อใจสงบทุกคำตอบจะปรากฏจงใช้ดวงเป็นเพียงแสงนำทางแต่ปลายทางนั้นคุณคือผู้เลือกเราจะพบกันใหม่ในพรุ่งนี้จากจักรวาลสู่ใจคุณสวัสดีค่ะ